สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของความคิดเห็นชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการเป็นเมนเทอร์ของลิซ่าในรายการ Youth With You เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการเป็นเมนเทอร์ของลิซ่าในรายการ Youth With You จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ลิซ่าอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่เธอมีประสบการณ์ในวง Black Pink มามากกว่า สี่ ปี ตั้งแต่เดบิวต์ในปี สองพันสิบหก แต่ฉันได้ยินมาว่าเธอฝึกฝนมาก่อนหน้านั้น สอง ปี ก่อนที่จะมาเป็นไอดอล มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันอยากจะรู้ว่าลิซ่าพูดภาษาจีนในรายการนี้บ้างไหม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันอยากเป็นลูกศิษย์ด้านการเต้นของเธอจัง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลิซ่าสอนได้เข้มงวดและละเอียดดีมากในทุกๆขั้นตอนและท่าทาง นั่นคือความยอดเยี่ยมของมักเน่ทองคำของพวกเรา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ลิซ่าเป็นคนที่น่าทึ่งมาก แต่ฉันคิดว่าเซนเตอร์ก็น่ารักมากเลยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เมนเทอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาล ฉันรู้สึกเคารพนับถือลิซ่าเป็นอย่างมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทำไมลิซ่าถึงได้น่ารักขนาดนี้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ เธอดูสวยมากเลยขณะที่กำลังสอนอยู่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ลิซ่ามีความเป็นมืออาชีพมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เดี๋ยวนะ มีใครช่วยอธิบายฉันทีว่าลิซ่ากำลังพูดภาษาอะไรอยู่ ฉันรู้สึกสับสน ใช่ภาษาไทยไหม ถ้าเป็นภาษาไทย ทำไมตอนที่เธอพูดภาษาไทย พวกเขาถึงฟังเข้าใจล่ะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า กำลังพูดภาษาไทย และพวกเขาก็มีล่ามทั้งภาษาไทยและภาษาจีน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นอกจากฉันแล้ว มีใครมองเห็นเสน่ห์ความน่ารักของเมนเทอร์ลิซ่าบ้างไหม คอมเมนต์ถัดมาครับ ลิซ่าในฐานะของเมนเทอร์ แสดงให้เห็นถึงความเข้มงวด แต่การจริงจังและมีวินัยก็ทำให้ประสบความสำเร็จ และเธอก็ทำได้มาแล้ว ลิซ่าในฐานะมักเน่ของวง Black Pink มีเสน่ห์ น่ารักเหมือนกับเด็กน้อย และเป็นคนขี้เล่น ความเป็นบุคคลสองบุคลิกของเธอทำให้ฉันพูดไม่ออกเลย รู้สึกภูมิใจในตัวลิซ่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทุกๆ ครั้งที่ฉันเห็นลิซ่า ฉันได้แต่พูดว่า ว้าว เธอช่างน่ารักจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าควีนลิซ่าของฉันจะสุดยอดขนาดนี้ และลูกศิษย์ด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แม้ว่าฉันจะไม่ใช่ชาวบลิงแต่ฉันก็รักลิซ่ามาก เธอเป็นคนที่น่าทึ่งมาก บุคลิกของเธอช่างมีเสน่ห์ และเธอก็เป็นนักเต้นที่ยอดเยี่ยม ฉันชอบเธอเอามากๆเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเรารักคุณนะลิซ่า ชาวต่างชาติท่านต่อมามีมุมมองว่าลิซ่าได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และการมีประสาทสัมผัสที่ดีของเธอ คอมเมนต์ท่านมาครับ เมนเทอร์ตัวน้อยของฉันช่างร้อนแรงจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเธอช่างโชคดีจริงๆ ที่มีลิซ่าเป็นครูสอนเต้น มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรักคุณนะลิซ่า ฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ เก่งมากสาวๆ เยี่ยม สุขสันต์วันเกิดนะลิซ่าที่รัก ขอให้คุณมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณสามารถทำได้ตามแผน ตามโปรเจกต์ และแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด และขอให้ประสบความสำเร็จในปีนี้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โอ้พระเจ้า ดูแววตาเพชฌฆาตของเธอสิ ความใส่ใจของเธอ ความน่ารักของเธอ เสียงของเธอ รอยยิ้มของเธอ และวิธีการพูดของเธอ มันทำให้ฉันใจละลายไปหมดแล้ว นักร้อง นักเต้น เมนเทอร์ลิซ่าที่รักของฉัน มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกรักเมนเทอร์ลิซ่าจริงๆ เธอพูดจากประสบการณ์ของเธอ และก็มักจะจบการคอมเมนต์ของเธอด้วยการพูดให้กำลังใจพวกเขา และผลลัพธ์สุดท้ายมันก็น่าทึ่งเช่นกัน การ perform ของพวกเขามันสุดยอดมาก ฉันรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเดบิวต์ได้แล้วในตอนนี้ แม้แต่หนึ่งในเมนเทอร์ก็ยังพูดแบบนี้เช่นกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเขาโชคดีเอามากๆเลย เพราะว่าไอดอลเคป๊อปหญิงที่มีชื่อเสียงที่สุด เป็นครูสอนเต้นให้กับพวกเขา ฉันอยากจะไปอยู่ตรงนั้นกับพวกเขาจัง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คือดีมากอ่ะ ที่มีครูหรือเมนเทอร์อย่างลิซ่า เธอใจดีและมาพร้อมกับคำชม ในขณะเดียวกันก็มีความจริงจังเมื่ออยู่ในโหมดของความเข้มงวด มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ลิซ่ายิ้มอย่างสดใส ขณะที่ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้เผาไหม้ทุกสิ่ง <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านมาครับ เธอคือไอดอลที่ดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ลิซ่า เธอคือทุกสิ่งทุกอย่าง มุมมองท่านต่อมาครับ ลิซ่าช่างเป็นคุณครูที่ทุ่มเทจริงๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวลิซ่าที่รักของฉัน สุดๆนะ เหล่าบรรดาลูกศิษย์ทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดีใจที่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเธอนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า เมนเทอร์ลิซ่าทำให้ฉันรักเธอมากเพิ่มขึ้นไปอีก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลิซ่า เธอคือที่สุดของที่สุด มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ลิซ่า คือหนึ่งในครูสอนเต้นที่ดีที่สุด หวังว่าเธอจะได้เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับวง Black Pink และไอดอลวงอื่นๆด้วยนะ มันคงจะยอดเยี่ยมมากเลย ถ้าได้เห็นเธอใน One Million หรือไม่ก็ X Academy คอมเมนต์ท่านมาครับ ลิซ่าเป็นเมนเทอร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เธอรู้วิธีการฝึกลูกศิษย์ด้วยความอดทนและใจเย็น เธอต้องการให้ลูกศิษย์ของเธอทำผลงานออกมาดีที่สุด ถือเป็นเมนเทอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักมาเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ลิซ่าคือเมนเทอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เพราะว่าทุกสิ่งที่เธอพูดนั้นถูกต้อง และข้อบกพร่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของคุณ และการเต้นแบบคลื่นของเธอมันเจ๋งสุดๆไปเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันชอบวิธีการใช้สายตาอันดุร้ายของลิซ่า แต่เธอคือผู้สอนในแบบที่จะบอกถึงข้อผิดพลาดของคุณจริงๆ และจะไม่ทำให้คุณอับอายขายหน้าเมื่อคุณทำผิดพลาด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ลิซ่าไม่ใช่คนเข้มงวดนะ แต่เธอแค่ต้องการให้การแสดงออกมา perfect จริงๆ และฉันก็รักเธอมาก เธอสวยมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เธอมีความหลงใหลในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่จริงๆ รู้สึกเคารพนับถือในตัวเด็กผู้หญิงคนนี้มากเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า วิธีการสอนของลิซ่ามันอาจจะดูเหมือนกับข่มขู่ แต่เธอก็ได้ให้คำแนะนำที่ดีที่สุด คุณสามารถดูได้จากวิธีที่เธอเห็นถึงข้อผิดพลาดของกลุ่ม แล้วก็รู้วิธีการแก้ไขปัญหาในทันที เธอช่างเหมาะสมกับตำแหน่งเมนเทอร์เสียจริงๆเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ลิซ่ามีความเข้าใจในลูกศิษย์จริงๆ เธอฉลาดและมีความเป็นมืออาชีพอย่างชัดเจนตอนที่เธอเต้น ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง ที่เธอมาเป็นเมนเทอร์ด้านการเต้นในซีซั่นนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า คุณจะเห็นได้ว่าลิซ่าเป็นนักเต้นที่เต้นได้หลากหลายจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับลิซ่าเท่าไหร่ และฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมผู้คนถึงได้รักในตัวเธอมากมายขนาดนี้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เธอคู่ควรกับการเป็นที่รักจริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ลิซ่าได้สอนเทคนิคการออกแบบท่าเต้นให้กับผู้ฝึกหัดของพวกเรา พวกเขาแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นการแสดงที่ดีที่สุด และมันก็เป็นไวรัลอยู่ในตอนนี้ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เมื่อไรก็ตามที่ลิซ่าหยุดลูกศิษย์เพื่อที่จะแก้ไขข้อบกพร่องให้กับพวกเขา ฉันก็ยิ้มในทันทีเลย เธอจะเป็นคุณครูที่ยอดเยี่ยมและใจเย็นจริงๆ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการเป็นเมนเทอร์ของลิซ่าในรายการ Youth With You หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมพิเชษคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ